สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้กล้วยมาไล่เครือนะคะไล่เรือคือ ก็เอามาตัดขายในหน้าร้านนะจ้าเธอจ้า กล้วยเยอะมากเลยเธอ จะมีลูกค้าหลาย หลายประเภทนะคะที่เข้ามาซื้อก็เอาให้นอกเอาไปกินก็ไล่หย่อนมั่งไล่มั่งนะนี่ก็กำลังบานเธอฉันปลูก ต้น ผักต่างๆ บางอย่างก็ตายไอ้มั่งแล้วไม่ถูกแต่อะไรเนาะ นี่ก็ต้นเนี่ยมันใจขึ้นมาทุกวันเลยเธอไม่รู้จะทำเพื่อนี่เดี๋ยวหาโอกาสควันมันจะตีนะ
แกะเนื้อ แกะเนื้อได้เลยนะคะ แกะเนื้อ
ทำให้มันต้นมันเตี้ยลงนะ
จิ้มนี่สำหรับคน
นี่ก็ปลูกต้นไม้
อร่อยจ้า
หลังบ้านเป็นผักที่ใช้ในการประกอบอาหารของฉันแหละเธอนี่แมว
มาเลย น้ำจิ้มปลาร้านะจ๊ะ กินกับข้าวอร่อยนะเต๋อ
มัวตัวจังหูนี่ลูกสาวไหมอันนี้
ไอ้เพชร ปลาก็ไม่มิ้น
กลางคืนลูกบ่าวร้องอีตายก็เสียงดังว้าว
กินข้าวร้อยเต๋อ มาเด้อกินข้าว
ฉันก็ไม่รู้จะทำผือเด้อพาผู้หญิงมาให้มันแล้วพานางมาให้มันแล้วมันยังร้องอ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้คาดความรักหรือเปล่าเด้อ <laughs> ฉันก็ไม่รู้จะตอบเปื่อนปือ สองคืนสามคืนเลยฉันไม่ได้นอนรับแต่ไรพอลูกบ่าวแม่ออกมาร้องอ้าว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  แต่ก่อนมันอยู่คนเดียวมันไม่ค่อยร้องพ่อพบน้องเมียก็เท่านั้นแหละนั่งมาเบวจังวูนี่เธอนี่ก็ฉัน ทำกับข้าวลาเลยเธอลาเรื่องไปก็ทำกับข้าวไปนะจ๊ะ ถือปลาซาบะมาตัวนึงแล้วก็ถือผักกาดเนี่ยฉันก็ไปโหระพาพอจะนึ่งเถอะเมนูนี้คือนึ่งชีวิตฉันตอนนี้3 เดือนถัดไปนี่ก็จะมีนึ่งต้ม แล้วก็แกงจืดเลยพะนั่นแหละเพราะว่าฉันนั้นกินอะไรที่ดีๆ
ส่วนผักให้ได้กินนะจ๊ะเธอจ๋า จะใครตายเม็ด่แล
ที่แซ บๆอีหลีเด้อไร้นั้นจะไม่ได้เลยเถอะเพราะมันแซ่บแซ่บแซ่บในกระเพาะอาหารแล้วก็
ว อันนี้กำลังจะสังขยนาเนี่ย
ในลำไส้แล้วมันโกกากโกกากโกกากมันกวนเถอะมันกวนในพุงมันปั๊มที่ออก
ไปเม็ดเลยเธอ ไม่วาง เอาวันวางก่อนนะจ๊ะ
พอถึงเวลาปั๊บชูทันทีเลยเถอะ
ปลูกทุกอย่าง
ถึงฉันก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศไม่แบบไม่แต่ฉันกินแบบนั้นไม่ได้ฉันก็เลยต้มนึ่ง
ไม่ต้องเสียเลย
แกงจืด นึ่งสิ้นแต่ว่าอะไรอะ
ข้าวแก่อยู่นั่นแหละ
น้ำชุบหรือว่าอะไรก็ต่างๆนี่ชอบกินปลาร้าใช่ไหมฉันก็ทำแบบปลาร้าแต่ว่านั่นแหละที่ทำให้แพทกินไม่ได้เลยเธอก็เลยทำให้พวกเธอเห็นก็คือแบะแบะดีผีใสไปปานนั้นแหละเห็นว่าสวยๆงามๆเธอนี่ก็นึ่งปลาซาบะตัวนึงเนี่ยนะแล้วก็ใส่ข่าใส่แครอท ใส่โหระพาใส่ อยากเคยหรือตะไคร้ แล้วถึงก็ ใส่หอมนะ เพื่อจะนึ่งในกระทะอันเก่านี้และฉันทำไปตามอัตภาพเธอนะแล้วก็ใส่ลูกเขือเปราะลูกเขือยาวอะไรเนี่ยเพราะว่าฉันทำที่เดียวคือเธอ คือทำที่เดียวได้สองอย่างคือต้มนึ่งใช่ไหมนึ่งปลาซาบะแล้วก็ไม่ให้มิ้นใช่ไหมไม่ให้มิ้นข้าวไม่มิ้นข้าวเลยเธอเพราะว่าใบโหระพาไง ใช่แล้วก็ บล็อกโคลีได้บล็อกโคลีมาฮีดนึงอนุญาตเธอกินมังที่ ต้มนี่นาจีร้อยจุ่มกับน้ำ ปลาร้านะร้อยเธอ เอาปลาไปจุ่มปลาร้าที่ทำน้ำจิ้มแจ่วมันไม่ได้เธอมันไม่ดีต่อท้องฉันนี่เธอใส่มะเขือเปราะอันนี้กินร้อยเธอต้ม นึ่งปลาซาบะแล้วก็ นึ่งผักไปด้วยเธอ ก็เลยได้สองอย่างเธอวันนี้ คือเนี่ยเมนูนี้ไปไหนไม่ได้แล้วนึ่งต้มต้ม ต้มนึ่งนึ่งต้มต้มจืดจืดในแบบนี้ฉันนั่น มันแหละ ใส่ยังต้องกินแบบนี้พอปรับเพราะว่าถ้าไม่นั้นทำคลิปไม่ได้เธอนี่ในกระทะนี่ก็ต้องใส่ใบโหระพาเข้าไปใส่ไอ้ อะไรอะใบ มะกรูดแห้งเธอฉันเอามาไว้ทั้ง3 วันเลยแดดมันร้อนอากาศมันร้อนแห้งฉันก็ใส่ไป ต้มไป เพราะว่าใส่น้ำตรงนี้แต่เดี๋ยวจะเอาไว้นั่นนะล้างครึ่งไปตั้งข้างบนใส่อยากไข่เข้าไปมั่ง จะนึ่งปลาแต่เดี๋ยวทางบนทางล่างไงมันจะหอมมันไม่ยิ่งข้าวน่ากินเถอะ แต่เดี๋ยวก็ทำหน้าที่จีวะ
บอกครู
กินร้อยเถอะกินผักกินอะไร มันดีต่อท้องเถอะเพราะช่วงนี้ฉันไม่ค่อยสะดวกจะกินแซ่บๆไม่ได้เถอะถ้ากินได้ป่านนี้ฉันกินเม็ดแล้วส้มตำส้มอะไรเด้บวกส้มตำตำนัวตำอะไรฉันกินชาติแล้วแหละอันนี้มันกินไม่ได้เถอะมันต้องทำใจ3
นึ่งเท่ากับต้มเลยนะจ๊ะ
เดือนต้องรักษาสุขภาพ
ลูกมะเขือ
ถ้าเราไม่รักษาสุขภาพก็ไม่สามารถส่งคลิปให้พวกเธอแลได้เถอะก็ทำไปเบื่อ
ใส่ไป
ทำงาน
มื้อนี้ผักลวกต้ม
กันทำคลิปกันโอ้ เนี่ย นี่ก็เสร็จแล้วหนึ่งนะหนึ่งแป๊บเดียวหรอกเธอแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนี่ก็เอามาเตรียมตัวทำน้ำจิ้มไหมนะแต่ว่าจริงก็ต้องทำน้ำจิ้มแจ่วแต่ฉันทำน้ำจิ้มปลาร้าไม่เป็นไรนะฉันติดปลาร้าซะเลยเธอ
อย่างยาวเลยนะ
<laughs> ติดปลาร้าอย่างแรงถึงก็เลยจะทำ
ทำไมต้องใส่อันนี้ลงไปข้างล่างเพราะต้องการให้
น้ำปลาร้าถ้ากินน้ำปลามันนั่น มันมิ้นน้ำปลาเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยหอม
น้ำมันหอมมาจาก
ปลาร้าหอมว่า
ปลาที่เรานึ่งจ้ะน่าทานขึ้นนะจ๊ะ
<laughs> ขึ้นน่ากินก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเถอะใส่หัวหอมสักอีดไม่อีดแล้วหัวนึงใส่ลงไป
แล้วก็ใส่ ตรงใบนั่นมัน
เสร็จแล้วเธอก็ทำเหมือนกันนั่นแหละยำๆเลยแต่อยู่ทำตำซั่วตำมัวนั่นแหละใส่ปลาร้าเข้าไปแล้วก็
ถือ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลาเข้าไปเถอะปลาที่ต้มที่นึ่งเล็กเดียวนี่นะเธอใส่เข้าไปพอใส่กระทะนี่นะจ๊ะ
ใส่ ผงชูรส น้ำตาลทรายเกลือไม่ต้องใส่ละเธอเค็มอยู่แล้ว แล้วก็บีบมะนาวเข้าไปน้ำตาลทรายใส่ไว้พอเหมาะสมนะ
เข้าใจปะ เนี่ย
แล้วก็
ใส่กระทะนี่โอ้
คุเลคุเลคือกวนให้มันน้ำตาลทรายมันเหลวแล้วก็ผงชูรสมันนัวอีกนะแล้วก็บีบน้ำมะนาวเข้าไปเถอะ
จ้ะ เราก็ปิดคว้าถือปิดคว้า
เนี่ยเอาแบบนี้ เพราะว่าเรากินน้ำจิ้มแจ่วไม่ได้เถอะ
ปล่อยให้มันขักเดือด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 ไปนั่นเนี่ย
จะจิ้มแจ่วจิ้มไรก็เดี๋ยวก่อนเลยล้าง3 เดือนให้
โอเคนะ
แพ้ในกระเพาะให้แพ้ในลำไส
แต่เดี๋ยวก็สุก
้เถอะ ร้อยดีเถอะโอ้อีกอย่างนึงนะ
น้ำแห้งเลย
โบเธอ
เดี๋ยวหอมเถอะ
อย่าลืม
โอเค
แลกคลิปฉันกันเลย มันจะมีทุกวันเถอะแต่ว่าสุขภาพดี
ใส่หอมนะจ๊ะใส่ควันหอมใส่นี่เลย
ก็เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะคะ
หอมเพราะว่าเรากินเผ็ดไม่ได้ไงเราทำตามที่เรา
จะได้ทำคลิปต่อๆไปง่ายนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ นั่นดีก็
ภาพของเราอะนะ
ทำน้ำจิ้มปลาร้านะคะบีบมะนาวเข้าไปถือเนี่ยนัวทันทีเลย
กวานหอม เทปลาร้าลงไป
พอใส่น้ำตาลทรายใส่
ปลาร้าจะเทปลาร้า
ผงชูรสเข้าไปแล้วก็บีบมะนาวนัวทันทีเลยนึกถึงส้มตำนี่ได้ดีก็ใส่นุ่มจีนเข้าไปกุเลกุเลนะ
ขาดไม่ได้เลยปลาร้านี่
เห็นตำซัวแต่ไม่หั่นกินตอนนี้ถึงทำน้ำจิ้มนี่ก็จริงนะเธอจิ้มให้ดีอย่าจิ้มมากแรงแต่เดี๋ยวออกเปรี้ยวๆถึงลำไส้มันจะเดี๋ยวกรอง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 หม้อโรงงานนัวปากป๋องเลย
ไม่ต้องใส่เกลือแล้วเถอะ ใส่ผงนัวเข้าไป ไว้จิ้ม น้ำจิ้มทำน้ำจิ้มแจ่วนะแล้วเรากินไม่ได้
ถึงนั่นแหละ จำเป็นทำอะไรแบบ
ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนะเธอ
พอดีไม่งั้น อันตรายต่อสุขภาพเราแล้ว
โอ้เยอะ
อย่าลืมนะคะติดตามด้วยค่ะ
ทำผือ เยอะเทก่อนเทก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เยอะเกินไป แค่นี้พอนะคะ กุเลกุเลกุเลก่อน ชิมเลยที่ เค็ม บีบส้มนาวเด้อ มะนาว บีบมะนาวเข้าไปพอเรากินนั่นไม่ได้นะ ถ้าเราทำแต่นี้ถ้าว่าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ทำคลิปเต๋อ กินนู่ ก็ต้องดัดแปลงนะจ๊ะตื่นจ้าดัดแปลงเข้าใจคำว่าดัดแปลงนะ บีบมะนาวเข้าไปเด้อ อยากกินแซ่บๆเหมือนกันเลยขาดปลาร้าไม่ได้ไหมขาดอีสานไม่ได้เลยลาว ไปดิ เปรี้ยวเลย
เค็มเลยเด้อ
ใส่เลยแต่เค็มใหญ่เค็มแรง นี่แหละทำแบบบ้านๆเราเองนะ ได้เพ ก็เอาดีปลีนี่นะ บางคน เค็มเปรี้ยวหวาน เอาดีปลีไปลอยให้มันช่วยเถอะ ลอยพอนะจ๊ะเราจะหั่นครึ่งอ่ะ ปนันก็ได้เรากินไม่ได้เราก็ทำปนันก็ได้ อันถึงไงพอมันช่วยงามปนันแล้ว โรยแล้วเถอะ ขาดหวานนิดนึง เปรี้ยวแรง ใส่เข้าไป คูเลคูเลนี่น้ำจิ้มปลาร้านะจ๊ะ ไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วเพราะเรากินไม่ได้เผ็ด เผ็ดถือลำไส้ไม่ค่อยดีนี่ก็ปลาร้านี่ก็ ไม่รู้ลำไส้บอกว่ายกเว้นไม้นะ แกยกเว้น รวยเถอะ นะจ๊ะที่ใส่ผักใส่ไรเข้าไปหลักดีนี่ ไม่ใช่ไรหรอก ถ้ามากินผักได้กันต้มทีเดียวทั้งต้มหนึ่งปลาใช่ไหม แล้วก็ผักด้วย หอมเถอะ กำลังดี วันปรุงเลยเถอะ อย่างดีเลย ขึ้นมา ปลาก็ได้กินผักก็ได้กินต้มทีเดียวเลยจ้า ยกได้เลยจ้า สุกแล้วค่ะ ยกมาเลย โอ้ร้อน ปิดก่อน ร้อนนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ไม่หรอกก่อน